<laughs> สัปดาห์ใดว่าวิเปิดหน้าแบบอลังการคือตะกี้ตะเคียนบ่บ่มีหมอลำนะบ่ข่อยลำไปเหมือนแล้วนะนะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยร้านทาง KTV ช่อง เค วัน กับโจอี้สีเมืองขอนนะครับร้อยร้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร้านเงินร้านค่ำนะครับแต่หมายถึงร้อยร้านค้ารายการสิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปทั่วร้านค้าทั่วทุกเมืองเมืองขอนแก่น <laughs> สัปดาห์นี้สิพาพี่พาน้องครับไปเล่นกับน้ำกับแนวนี้จากน้อยหนึ่งเนาะบอกเรื่องของการพักผ่อนหย่อนอวัยวะของพี่น้องหลายๆคนนะครับคงสีนี้บ่มุมการไปซิดเบ็ดนะครับหรือว่าการตกปลาการตกปลานั้นมีอุปกรณ์การเฮ็ดจังใดนะครับเฮ็ดจังใดจังสิได้ปลามาแต่ละโตมีอุปกรณ์อย่างแน่ที่ต้องใส่บ่นว่าเหลาไม้ไผ่เฮ็ดขั้นเบ็ดแล้วก็เสียบตามคางหนองไปโลดนะครับน้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาที่ร้านขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับเป็นจังใดไปเบิ่งในรายการร้อยลำประจำมื้อนี้กันเลยครับ
บริการลูกค้า
อืม
ด้วยความจริงใจอันไหนว่าดีเราก็ว่าดี
ครับ
อันไหนบ่ดีเราก็ว่าบ่ดี
ครับ แม่นบ่ร้านเฮานี่อุปกรณ์หลายที่สุดในขอนแก่นเลย
แม่นครับ หลายที่สุดในขอนแก่นครับตอนนี้ เพราะเดี๋ยวนี้คนเราความอดทนบ่ค่อยหลาย
อืม ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เก่งบ่กลัว
อืม
ผู้ใดอึดผู้ใดทนกว่านี่ โอ้ เป็นตาย้าน
พี่น้องคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้โจอี้ศรีเมืองขอนได้อยู่กับคุณปิยนัทนะครับหรือว่าคุณหลีนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการร้านขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับเฮาสิมาถามเบิ่งนะครับว่าร้านนี้มีความเป็นไปเป็นมาจังใดนะครับจะได้ได้มาเป็นขอนแก่นฟิชชิ่งเริ่มจากอีหยังจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นร้านใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ทุกคนรู้จักกันดีนะครับในนามขอนแก่นฟิชชิ่งตอนนี้คุณหลีได้อยู่กับโจอี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หลีเขาเรียกเรียกพี่หลีเนาะ
ครับผม
เป็นภาษาพูดภาษาอีสานได้ไหมครับพี่
อ๋อเว้าได้ครับผมเรา
โอ้ก็บอกแต่ก็ว่าภาษาอีสานนี่แหละ
อ๋อเราเว้าภาษาอีสานก็ได้ครับผม
แมนครับ
ได้ครับ
ถามก็แน่เป็นคนมักตกปลาอยู่เพิ่งเลย
ตอนแรก ตอนแรกก็บ่มักปานใดครับผม ก็เป็นกีฬา
อืม
กีฬาผู้ ลูกผู้ชายเนาะ บางครั้งเราก็ไปตกปลา
ตกเบ็ดจังซี่บ่โอ
ยิงปืนจั่งซี้นะ
้
หลังหลังแต่ก่อนขายข้าวมาก่อนขายข้าวขายรำ
ขาย อืมอืม
ลูกค้ามาซื้อเขาก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่เอาเบ็ดมาขายนำ เขาขี้คร้านไปหลายหม้อง
อืม โอ
ครับ
้
เลยหลังจากนั้นก็ไปซื้อมาทีละเล็กทีละน้อย จากตู้เดียวขยายเป็นสองตู้ จากบ่มีคันเบ็ดก็เริ่มเอาคันเบ็ดมาลง
อืมครับ
ทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
ครับ
คือเริ่มแรกก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มักเกี่ยวกับเอาบ่บ่ได้บ่ได้มักดอกเป็นคนที่ขายห้ำขายคือว่าไงคือขายข้าวที่
แม่น ขายข้าวขายข้าวแม่น
ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไปเฮ็ดปลาพร้อมแล้วก็ข้าวคนพร้อมจังซี่บ่ครับ
แม่
เพราะปกติแล้วห้ำมันก็ต้องไปเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
หลัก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  บ่ หลักหลักหลักนี่รำเอาไปเลี้ยงหมู
อืม
แล้วคน แล้วรำบ้านเราอะจะสดตลอด ตลอดเวลา
อืมอืม
ลูกค้าตกปลาเขาเลยว่า การเลือกสิ่งตกปลาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคือกัน
อืมครับ
เขาก็เลยมาซื้อรำอยู่บ้านเรา
แล้วก็ไปลงสีบ่เฮืองใด
บ่ บ่ เราก็รับเขามาคือกันแต่เราเราก็เลือกรำดีดีมาให้เขา
อ๋อรับเขามาขาย อืมครับผมเปิดเปิดเปิดมาโดนไปแล้วเหรอครับร้านนี้
เริ่มแรกที่เริ่มขายเบ็ดเลยตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจนมาถึงปัจจุบันประมาณ ประมาณหลายปี <laughs> สิบกว่าปี
สิบหก สิบ
สิบหก สิบหก สิบเจ็ด
สิบเอ้ย เกินต้องสิบแปดปี
สิบแปดปี
สิบแปดปี
โดยประมาณ สิบแปด ปีนะครับที่เปิดมาแรกๆเลยนี่ขายอยู่นี่เลยบ่ประชาสโมสรนี่
บอบอแรกๆอยู่หลังเมือง คนเขาจะรู้จักในร้านหลังเมืองฟิชชิ่ง
อืม
แต่ก่อนอยู่ถนนหลังเมือง
ตอนนี้ยังมีบ่ครับหรือไง
ตอนนี้ตอนนี้ปิดแล้วย้ายมารวมกันอยู่นี่หมดเลย
อ๋อก็คือเอามาถอนกันไว้พี่หมด
แล้วก็ แม่นแรกๆก็จะเป็นคุณพ่อทำ
ครับ
ครับ เราทำมาทำมาหลายสิบปีอยู่ ผมเพิ่งมาจับเต็มโตเนี่ย อันนี้เข้าปีที่สาม
อืม
ที่ย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่เขาเขาเขาเลยให้ลูกมาบริหารเต็มโต
อ๋อก็คือคุณหลีมาบริหารแทน
ครับ
หลังจากนั้นมาเป็นสามปีครับเพิ่งสิได้สามปี
แม่นแม่น
อืมแล้วบัดนี้อยู่ขอนแก่นฟิชชิ่งเฮานี่บริการอิหยังขายหยังแหน่ครับ
เราขายอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดบ่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มเราก็มี บางคนเขาเตรียมของก่อนออกทะเลเขาแวะร้านเราแล้วก็บริการหลังการขายซุมซ่อมรอกซ่อมคันเฮ็ดอันใดเสียเฮ็ดให้มันดีใหม่หมดได้หมด
อืม อืม ครับ อืม
ครับ
คืออุปกรณ์การตกปลานี่ก็ได้แก่ซุมเบ็ดแหน่ซุม
เบ็ด คันเบ็ด
คันเบ็ด
สายเบ็ดเหยื่อเหยื่อปลอมเหยื่อสด
อืม
อุปกรณ์ต่างๆ โอ้จิปาถะหลายครับผม
หลายอย่างคือเข้ามาเกี่ยวกับการตกปลามีหมดแม่นบ่
แม่นมาทีเดียวจบ
อ๋อ
มาที่นี่ทีเดียว
บ่ต้องไปไสอีกเลย
บ่ต้องไปไสอีกเลยครับ
อืมครับ
หมดทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่นี่มีหมด
คือโจกโลกฟ้านี่มีหมดทุกอย่างเลย <laughs> แล้วที่นี่อยู่ร้านเฮานี่ครับเปิดธุรกิจมาแน่นอนเฮ็ดจากต่อคุณพ่อมานี่มีอุปสรรคบ่ในการเฮ็ดงานนี่
แม่นแม่นแม่นครับผม อุปสรรคก็มีครับผมแรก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 ๆเราเปลี่ยนเปลี่ยนระบบจากระบบขายแบบเก่ามาเป็นระบบขายแบบใหม่หลังๆเรา
อืมแบบเก่านี่เป็นจั่งใดแบบ
แบบเก่าก็เป็นขายแบบลูกทุ่งลูกสไตล์จั่งซี้นะไผมาซื้อต่อราคาได้
อืม อืม
สวนเสเฮฮาอันนี้เป็นข้อดีตั้งแต่โบราณแต่มาสมัยใหม่นี่เมื่อสินค้าเราหลายขึ้นเราเอาเข้าระบบบาร์โคดทั้งหมด
ครับ อืม
ยิ่งขายแบบเซเว่นปิ๊บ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 ออก
คือต่อราคาบ่ได้ว่าง่ายๆซะไป
คือตอนแม่นแม่นเราเลยต้องเราเลยต้องหาจุดที่ว่ามาชดเชยส่วนนั้น
ครับ
ครับเราก็เน้นการบริการหลังการขาย
อืม
บริการลูกค้าดีขึ้นให้ข้อมูลหลายขึ้น
ครับ
แล้วก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่าเป็นหยังเราลดราคาบ่ได้เพราะว่าของราคาเราอะมีมาตรฐานบ่แพง
ครับ อืมมันก็มีต้นทุนอยู่แล้ว
แม่นบ่แพง
อืม
พูดได้เลยกล้าพูดได้เลยว่าซื้ออยู่กรุงเทพหรือซื้ออยู่นี่
ครับ
ราคาส่ำกัน
อืม
ครับผม
ก็หมายถึงว่าแต่ก่อนนี่ขายแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดา
แม่น
แล้วบัดนี้มัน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 มีปัญหากับลูกค้าเก่าบ่ครับที่นำมาว่าอ้าวแต่กี้เป็นหยังคือลดได้จั่งซี้มีบ่
แม่นแรกแรกแรกก็มีครับผมหลังๆเราก็มีแจกบ้างแถมบ้างชดเชยส่วนตรงนี้ไปแต่หลังๆพอเขาซื้อเขาจะเข้าใจเราว่า
อืม อื ม ครับ
สิ่งของที่เขาซื้อไปสิมันถูกอยู่แล้วเขาไปเบิ่งหม้องใดมันก็มันก็ถูก
อืม ครับ
ถูกกว่าโดยที่บ่ต้องต่อเลย
ครับ
ครับผม
คือว่าง่ายบ่ต้องต่อเลยคือยิงบาร์โคดปั๊บราคานี้คือราคานี้เลย
แม่น
อ๋อก็หมายถึงว่าถูกอยู่แล้วกรุงเทพส่ำใดอยู่นี่ส่ำกัน
แม่นอาจจะถูกกว่าบางตัว
อ๋อบางตัวอาจจะถูกกว่าพร้อม
ครับผม แม่นแม่น
ครับผมแล้วทีนี้แนวทางในการดำเนินธุธุรกิจนี่เฮ็ดจั่งใดครับจั่งใดมาเป็นแบบขยายสาขาเริ่มจากจั่งใด
แนวทางแนวทางก็ เอ่อ บริการลูกค้า
อืม
ด้วยความจริงใจอันไหนว่าดีเราก็ว่าดี
ครับ
อันไหนบ่ดีเราก็ว่าบ่ดี
ครับ อืม
หรือว่าแต่เราก็มีให้เขาหมด เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบบ่เหมือนกันแม่นบ่
ครับบางคนว่า โอ๊ย นี่มันบ่ปานใดเดะ เพิ่นอยากซื้อก็ซื้อไป เราก็ได้แนะนำแล้ว
แม่นแต่เราก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใสเป็นจั่งใส เราก็บอกข้อเท็จจริงของสินค้าแต่ละชิ้นของตัวนั้นไปอธิบายให้เขาฟังครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เน้นให้ลูกค้าให้ลูกลูกน้องพนักงานทุกคนนี่ให้ความจริงใจกับลูกค้า
อืม ครับ ครับ
อันใดใช้ดีก็บอกเขา อันไหนบ่ดีก็บอกเขา
ครับ
แล้วก็สุดท้ายสุดแท้แต่เขาจะพิจารณา
ครับ อืม
ว่าเขาจะมักแบบใด
ครับ
ครับ
ความภาคภูมิใจเป็นจั่งใดแหน่ครับผม
มาถึงจุดนี้ก็สามปีเนาะยังบ่โดนปานใดก็เป้าหมายก็มีหลายกว่านี้อยู่
ครับ อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาจักค่อนทาง
ครับ
ยังบ่ถึงครึ่งดอกค่อนทาง
ครับ
ครับผมก็เหลือเวลาพิสูจน์ตัวเองอีกหลาย
ครับ
ครับผม
แม่นบ่ร้านเรานี่อุปกรณ์หลายที่สุดในขอนแก่นเลย
แม่นครับหลายที่สุดในขอนแก่นครับตอนนี้
อืม
ครับ
ครับผม คติประจำใจในการเฮ็ดงานเราอิหยังครับผม
ก็ต้องมีความขยันนะครับขยันซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับ ครับ
ต่อพ่อต่อแม่ต่อผู้มีพระคุณเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องอดทน เพราะเดี๋ยวนี้คนเราความอดทนบ่ค่อยหลาย
อืม ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เก่งบ่กลัว
อืม
ผู้ใดอึดผู้ใดทนกว่านี่โอ้เป็นตาย้านตั่ว
ครับ
แม่น
แม่น ผู้ใดอึดผู้ใดทนน่ะ อู้ เป็นตาย้านเป็นตาย้านแรง <laughs>
<laughs>
แม่นคือกันล่ะ เรื่องของการตกปลามันก็ต้องใช้เวลาแม่นบ่ คันเราไปใจร้อนก็บ่ได้
ครับ
คันเบ็ดวือลงน้ำพู้นเด้อ
แม่น
ผู้ลางคนก็ดาย
แม่นแม่นแม่นจริงครับ
อืม ครับ มี มีเคล็ดลับในการตกเบ็ดบ่ครับว่า เอิ้น ตกปลาบ่ตกเบ็ดว่าซั้นว่าข้อยก็ดาย
อ้อตกปลาตกปลา
เป็นจั่งใดครับ
ก็
เป็นจั่งใดเวลา
ที่ที่จริงอะถ้าเกิดคนตกปลาอีหลีอะ การตกปลาบ่แม่นการได้ปลาเดะ
ครับ
มันเป็นการออกไปอยู่กับตัวเอง
อืม
อยู่กับหมู่อยู่กับฝูงมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ คนตกปลาทั่วไปนี่เขาไปนอนเฝ้าปลาสามสี่คืนบ่ได้ปลาเขาก็มีความสุขเดะ
อืม
บ่จำเป็นที่ว่าตกปลาต้องได้ปลาเสมอ การตกปลามันเป็นกิจกรรมกิจกรรมผ่อนคลายซื่อซื่อ
อืม ครับ
ครับผม ครับ
คือหมายถึงว่าคนที่ไปตกปลาเขาบ่ได้ว่าเขาสิได้ปลาดอก คือเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาจับ สิ่งที่เขาเฮ็ดการที่วื้อเบ็ดไปเทื่อละบาทนี่
แม่น
อันนั้นคือความสุขของเขาคล้ายคล้ายกันจั่งซั้น
แม่นการที่เฝ้ารอมากกว่าเฝ้ารอปลาเฝ้ารอหยังนี่คือความสุขของเขา
อืม ต้องเป็นคนใจเย็นพร้อมเนาะ
แม่น บ่แม่นตกปึ๊บบ่ได้ปลาเปลี่ยนสูน
อือสูน
ดึกเบ็ดลงน้ำนี่ก็บ่ได้ปลาคือกันเราต้องรออดทน
เออ ครับ อืม มีลูกค้าแบบสูนแล้วย่างเข้ามาหาเรา โอ๊ย เป็นหยังเอานี่ไปมันคือบ่ บ่ ปลาบ่กินเหยื่อเที่ยซี้แหม
ส่วนมากลูกค้าเบ็ดทุกคนนี่เขาหนีงานหนีลูกหนีเมียมานะครับทุกคนพกความสุขมาเต็มกระเป๋า
อืม ครับ
ดังนั้นลูกค้าที่มาอารมณ์เสียในร้านเนี่ยน้อยครับแทบบ่มีเลย
อืม ครับคือเขาย่างเข้ามาปั๊บมากรีดกราย
ครับมันเหมือนเป็นงาน
โอ๊ย เบ็ดคันนั้นก็ได้ อันนี้ก็อยากได้ซื้อไป
แม่นแม่นแม่น
ไปฮอดบ้าน ไปซิดใส่หนองบัดนี้นะ เอาไปมาผู้ใหญ่บ้านโทรหา
<laughs> แม่นประมาณนั้นครับผม
<laughs> ครับผม เอานี่แหละพี่น้องคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาพี่น้องคุณผู้ชมนะครับไปเบิ่งว่าในขอนแก่นฟิชชิ่งนะครับจำหน่ายเอียงกันแน่และกะหนึ่งในผู้ที่อยากเฮ็ดกิจกรรมตกปลานะครับเริ่มต้นจากจังใดซื้ออีหยังแน่นะครับช่วงหน้าไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ลีจะพาโจอีนะครับไปเบิ้งวานะครับภายในร้านขอนแก่นฟิชชิ่งเนี่ยนะครับมีอหย่างแน่นะครับเริ่มจากเข้ามาในร้านอยู่ทางขวามือข้างหลังของเฮานี่ก็เป็น
เอิ้นเหยื่อปลอมครับ
เหยื่อปลอมเหยื่อปลอมนี่มันมันกำหนดว่าพี่ว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับปลาตัวใดคือจังได
แม่นมันมันกำหนดครับว่าแต่ละชนิดแต่ละโตนี่ถ้าโตน้อยๆก็เป็นปลาน้อยกินปลาน้อยปลาค่อน้อย
อืม ครับ
ปลาสูดน้อยจั่งซี้นะถ้าโตใหญ่ขึ้นมาเป็นปลาโดปลาหยังจั่งซี้เป็นเหยื่อปลอม
ครับ อืม เหยื่อปลอมนี่มันพัฒนามาจากหยังพี่หยังจะได้เป็นเหยื่อปลอม
มา มาจากกบครับส่วนมากปลาล่าเหยื่อในแถวบ้านเรานี่มันจะกินกบเป็นอาหาร
อืม ครับ
เขาก็พัฒนามากบจริงมันหายากแล้วมันทรมานนำมันต้องเกี่ยวเกี่ยวปากเกี่ยวหยังจั่งซี้บางคนเขารับบ่ได้
อืม อืมเหลือโตน
ครับเขาก็เลยพัฒนามาเป็นเหยื่อปลอมซึ่งรูปร่างหน้าตามันจะคล้ายกบคือกบอีหลีเลยล่ะ
อืมแล้วปลามันกินอยู่ติพี่คือจั่งใดเรื่องเรื่องของกลิ่นของเหยื่อปลอมเนี่ยมันมีบ่คือจั่งใด
ครับผม มันส่วนมากมันจะเป็น action มากกว่าคือเขาเฮ็ดออกมาเลียนแบบเลียนแบบท่าทางของกบเวลากบว่ายน้ำมันจะสะเดิดตึ๊กตึ๊กตึ๊กน้ำมาแบบเดียวกันอันนี้
อืม อ๋อ ครับ
เวลาเขาลากเหยื่อปลอมมาก็เป็นแบบเดียวกัน
คือหมายถึงว่าปลามันอาจจะบ่ได้สัมผัสด้านด้านกลิ่นดอกมันสิเป็นแบบเห็นจั่งซี้เป็นดิ้นๆมันก็สวบเอาเลยจั่งซี้เนาะ
แม่นเห็นแม่นแม่นแม่นเห็นอาการของตัวเหยื่อปลอมครับผม
อ๋อ อืมมันก็สวบเอาอย่างเดียวเฮ้ยปลาซุมื้อนี่มันว่าสินั่นเด้มันมีตาอยู่แต่ว่ามันกินเหยื่อปลอมแต่ว่าเหยื่อปลอมนี่ก็คือว่ามันทดแทนสิ่งที่เป็นของจริง
ครับ แม่นทดแทนสิ่งเป็นของจริง
ครับสมมุติว่ายังเป็นข้างหลังเรานี่มันเป็นเหยื่อปลาเอ๊ยเหยื่อปลาชนิดใดอะพี่
ส่วนมากแถวนี้จะเป็นเหยื่อปลาค่อหลายกว่า
ปลาข่อ
ครับเขาจะเฮ็ดมาให้รูปร่างหน้าตาเหมือนกบเหมือนกบเหมือนเขียดจั่งซี้นะ
ครับ อืมแม่นคือมีฝอยๆพร้อมพี่นั่นน่ะ
อันนี้คือพู่ครับเอาไว้หลบคมเบ็ดหลบคมเบ็ดปลาเนี่ยบ่เห็นมันสวบโดนจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ
อืมอันนี้เป็นของปลาคลอปลาคอปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วข้างหลังนี่เป็นอิหยังพี่นี่ของอัน
พอ อันนี้นี่เป็นใบพัดเป็นเหยื่อปลาโดส่วนมากเหยื่อปลาโด
ปลาโดนี่คือปลาตัวใหญ่ขึ้นแม่นบ่พี่จั่งใด
แม่นเหมือนปลาค่อปลาค่อใหญ่แหม
อ๋อ
เพิ่นปลาโด
ปลาสะโด
ปลาชะโดแม่น
ปลาคอใหญ่ <laughs> บ่เรียกปลาคอมันยังคือต้องเหลียวเบิ่งกล้องตลอด <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหยื่อปลาเนี่ยแหละก็เป็นอุปกรณ์
<laughs> อันนี้ก็เป็นเหยื่อยางแม่นมันก็มันเฮ็ดมาจากหลายอย่างครับมันจะมีงานไม้งานเรซินเป็นเหยื่อยางจั่งซี้
อืม ไม่มันกินอยู่ติพี่จั่งใด
ไม้มันเหลาง่ายเดะ
อืม
เราเหลาให้เหมือนกบซื่อซื่อ
อ๋อ
ครับแล้วพอไม้มันเฮ็ดยากแม่นบ่มันต้องเหลาโตต่อโตจั่งซี้เขาก็มาเฮ็ดเป็นโมหลอมเรซินกัน
ครับ
หลอมเรซินก็เทจึกเทจึกมันก็ได้ออกมาโตส่ำกันเบิด
ครับอันนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์หรือว่า อ่าเงียบปลอมนะครับเนาะเงือปลอมเนาะอ่าแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้นี่เป็นอิหยังครับพี่นี่เป็นเก้าอี้บ่
ครับ เป็นเก้าอี้เวลาคนตกนั่งรอเนี่ยเขาเมื่อยเขา
อ๋อก็เอามีเก้าอี้ไปพร้อม
แม่นมัน แม่นครับมันก็จะมีหลายสไตล์
อืมครับผมสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นเรื่องของเบ็ดแน่
อ่าคือ แม่นเป็นโตเบ็ด
เบ็ด ตัวเบ็ดตกปลา
โตเบ็ดตกปลา
ครับเบ็ดอยู่นี่เฮามีจั่งใดแน่พี่เป็นเป็นเป็นแบบใดแน่เบ็ด
เบ็ดอยู่นี่ก็จะมีแบบขายเป็นซองขายเป็นโตเบ็ดมันก็แบ่งเป็นประเภทหลายประเภทครับนี่เบ็ด
อ๋อ ครับ
ตกปลาปลานิลปลาไน
อืม
ปลาลายเหยื่อหรือว่าเอาไปตกแต่ละประเภทเขาจะใช้เบ็ดต่างกัน
อ๋อคือคือบางคนนี่คิดคิดว่าจั่งโจอี้น่ะบ่มีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องเบ็ดการการตกปลาก็สิมาซื้อเบ็ดซะนี่ก็ซื้อเบ็ดแหน่สิย่างมาแล้วมาเลือกเอาเลยจั่งซี้มีบ่พี่จั่งใดหรือว่าเรามีคำแนะนำ
ครับ ครับ ได้อยู่ครับแต่แต่ต้องบอกเราก่อนว่าจะเอาไปตกปลาอันใดประเภทใดเราสามารถแนะนำให้ได้แล้วก็ให้ข้อมูลได้
อืม ครับสำหรับผู้ที่บ่มีความรู้ก่อน
ครับผมสอนวิธีตกแม่นสามารถสอนวิธีตกเบื้องต้นได้
อืม ครับเบื้องต้นว่าย่างมามาซื้อเบ็ดซื้อเบ็ดแหน่จั่งซี้แล้วก็ซื้อเอาโลดนั่นแต่สิเลือกเบ็ดซี้เอาซี้เอาอย่างเดียวนี่บ่ได้แม่นบ่
ครับผม บ่ได้บ่ได้เพราะว่าปลาแต่ละตัวกินบ่เหมือนกันเราใช้เบ็ดผิดประเภทเราก็จะบ่ได้ปลา
อืม เอาเบ็ดน้อยน้อยไปตกปลาโดตัวบักใหญ่ก็บ่ได้คือกัน
แม่นก็บ่ได้ครับผม
อ๋อครับผมเบ็ดอยู่นี่มีขายเป็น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 อันบ่พี่เฮ็ดจั่งใดเป็นเป็นชิ้นเป็น
ครับ เอ่อเป็นเป็นดวงเป็นดวงก็มีครับเป็นดวงเป็นซองแล้วแต่ครับผม
อืมเขาเป็นดวงเนาะเบ็ด อืม ครับผมข้างหลังนี่ก็คือเป็นเรื่องของเบ็ด
มีเบ็ดแล้วก็เหยื่อปลอมในช่วงนี้เป็นเหยื่อปลอมต่างประเทศตัวหนึ่งก็ตั้งแต่หลักร้อยถึงระหลักหลักพัน
ของต่างประเทศมันต่างกันจั่งใดพี่กับของไทยเมื่อกี้นี่มันของไทยบ่
มันเป็นอันของไทยส่วนมากของหลายเป็นของไทยอันนี้ก็เป็นค่านิยมเพราะว่าตกปลาบางคนเขาว่ามันมาจากเมืองจีนมาจากญี่ปุ่นจั่งซี้
อืม ครับ อืมเขาอาจสิพัฒนารูปแบบได้ดีกว่ากันจั่งซี้อ๋อ
เขาก็ว่า แม่นแม่นแม่นความเชื่อของคนแบรนด์ยี่ห้อจั่งซี้นะ
อ๋อเคยว่าของต่างประเทศดีเขาก็เลยเอามา
ครับ ครับ
support พร้อม
แม่นแม่นครับผม
อืมอันนี้เป็นเหยื่อของของเหยื่อต่างประเทศแต่ว่าบัดนี้อยู่ในตู้เป็นอิหยังแหน่พี่ซุมนี้น่ะ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ชิงหลิว
คือจั่งใดอะครับพี่
เอ่อเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการตกปลา
อืม
ครับตกปลามันแยกเป็นหลายประเภทเป็นหน้าดินตีเหยื่อลอยทุ่นลอยชิงหลิวเหยื่อปลอมโอ้หลายครับจิปาถะ
ครับ อืม คือคนต้องแบบรู้จักเรื่องตกปลาอีหลีเข้ามานี่เพิ่นสิสอดปัดเลยเนาะแต่ว่าคันโจอี้นะเอ๊ะชิงหลิวมันเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น แม่นบางคนเขาอยู่ได้หมดมื้อครับผมเดินเขาก็บ่เบื่อเพราะมันมีหลาย
<laughs> บ่รู้จัก อา ครับ
ของอยู่ร้านเรามีหลายหลากหลายประเภทเดินได้หมดวัน
อืม ครับ
ครับผม
ย่างหมดมื้อบ่มีคำว่าเบื่อ
แม่นครับ
อันนี้แม่นหยังพี่คือเอ็นแท้
อันนี้อันนี้เกี่ยวกับสายครับสายลีดสายเอ็น
อืม
เพราะว่าแต่ละปลาแต่ละประเภทมันก็ต้องใช้สายต่างกันถ้าสายลีดก็เป็นไม้รกๆแหน่ตัดกิ่งไม้ได้ทนแรงเสียดสีได้จั่งซี้
ครับ อืม อ๋อคือคือเรื่องของเอ็นนี่พี่มัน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 ต่างกันจั่งใดครับแต่แต่แต่ละชนิดอะพี่เพราะว่าบางเทื่อนี่เห็นแบบว่าเอ็นบางอันดึงปลาตัวใหญ่แล้วบ่ขาดคืออยู่ในสารคดีสัตว์โลกอะแหม
อ๋อแม่น
อันนั้นเป็นแบบมันแม่นอยู่ติรึจั่งใด
มันก็จะมีมันมันก็จะมีขนาดของเอ็นที่แตกต่างกันไปครับผมเถิดไปตกปลาใหญ่เราใช้
อืม